น้องจ๊ะจ๋าเอาใจ FC อีกแล้วค่ะ มีรถเข้าใหม่1คันนะคะ สดๆร้อนๆ 4 ประตูเกียร์ออโต้ยกสูงนะคะสำหรับ Toyota Vigo นะคะ 2.5 TRD Sport Trevo ชุดแต่งเดิมโรงงานนะคะ ลูกค้าได้สีขาวนะคะ แล้วเป็นชุดแต่งแท้เดิมๆนะคะ สภาพสวยหายากนะคะ เป็นตัว rare item แล้วนะ อย่าลืมนะคะเพิ่งมีเข้ามานะคะ รู้สึกว่านานแล้วจะไม่มีเข้ามาได้สีขาวนะคะ ชุดแต่งแท้เดิมโรงงานภายในสวยกริบนะคะ FC น้องจ๋าเนี่ยหวานเจี๊ยบเลยนะคะ ใครรอรีบโทรเข้ามานะคะ เข้ามาให้เห็นแล้ว เข้ามาให้ชมแล้วนะคะ มีเข้ามาให้แล้วนะคะ รีบโทรรีบโทรเข้ามาเลยนะคะ FC นะเนี่ยสภาพเบาะสีสวยเลยนะคะ FC สภาพเบาะสีสวยนะคะ เป็นเบาะผ้าของแท้ปักโลโก้ TRD นะคะ สภาพภายในกริบมากช้ำน้อยมากนะคะ เจ้าของเดิมใช้งานดูแลรักษาดีนะคะ FC สนใจโทรเข้ามาเลยนะคะ ไปดูรายละเอียดในคลิปเลย เพชรยนต์สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์อีกแล้วนะคะ อยู่กับน้องจ๊ะจ๋าที่เพชรยนต์เหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ ถนนเสรีไทยซอย 68 ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพค่ะ น้องจ๊ะจ๋ามีรถเข้าใหม่นะคะ สดๆร้อนๆเลยนะคะ มาส่งมอบให้ FC อีกแล้วนะคะ วันนี้คันนี้ยังไม่ติดจองค่ะ เป็น Toyota Vigo นะคะ ตัว 2.5 TRD Sport Trevo นะคะ เกียร์ออโต้ 4 ประตูยกสูงปี 2013 นะคะ หายากขึ้นทุกวันแล้วนะคะ FC เพราะว่าเป็นตัว rare item แล้วนะคะ เป็นชุดแต่งแท้โรงงานนะคะ และที่สำคัญสภาพเดิม ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำแน่นอนค่ะ FC คนไหนรอคอยตามหาอยู่นะคะ ดูคลิปนี้กับน้องจ๋าให้จบได้ความคุ้มค่าไว้ใช้งานแน่นอนนะคะ รับประกันรับรองเลยว่าได้ความสวยความใหม่แน่นอนนะคะมาดูความสวยเลยด้านหน้าและราคาค่าตัวนะคะคันนี้ค่าตัวอยู่ที่ 389,000 บาทนะคะ FC ราคานี้สามารถฟรีดาวน์ได้นะคะมาชมเลยนะคะ รถเพิ่งเข้าใหม่นะคะจ๊ะจ๋าให้ดูก่อนนี่รถเพิ่งเข้าใหม่ยังไม่ได้สปานะ FC ด้านหน้านะคะในส่วนของชมคันนี้ก็เจ้าของเดิมเขาจะใส่กรอบนะคะ ของโคมไฟมาให้นะคะ เป็นกรอบพลาสติกสีดำนะคะ Vigo Champ แต่ถ้า FC คนไหนไม่ต้องการเราก็สามารถถอดออกได้นะคะโคมไฟหน้าเดิมค่ะ สังเกตความเหลืองนะคะรถ 11 ปีนะคะ สังเกตความเหลืองนะคะ ก็เดี๋ยวขัดให้ค่ะ FC ตาม การนะคะสปารถนะคะ แต่ให้ดูก่อนว่าคันนี้มีความเดิมเนาะก็ไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำแน่นอนค่ะนะคะน็อตนะคะ ยางขอบนะคะ ตัวกันชนอยู่สภาพเดิมนะคะ ไฟตัดหมอกมีให้และมีไฟสปอตไลท์ตรงที่สเกิร์ตให้ด้วยนะคะ ก็รอทำความสะอาดก่อนนะคะ รอปรับสภาพค่ะ อันนี้คือน้องจ๊ะจ๋าเอารถเข้ามาใหม่ๆนะคะ มารีวิวให้ชมก่อน นะคะเพื่อไม่ให้พลาดนะคะไม่ให้เสียโอกาสนะคะในการเลือกชมรถกับจ๊ะจ๋าเลยนะคะกระจังหน้าสีดำนะคะโลโก้คำว่า TRD ค่ะ FC นะคะมาพร้อมทะเบียนเดิมๆเลยนะคะยังไม่ได้เปลี่ยนจากนะคะจากจังหวัดอุบลเลยนะคะ FC อันนี้คือที่มาที่ไปของคำว่ารถเข้าใหม่นะคะฝากระโปรงหน้าค่ะสีขาวเดิมๆค่ะสีก็ไม่มีรอย แตกนะคะสีเนาะก็สีสภาพเดิมแค่รอเราขัดนะคะเราทำความสะอาดก่อนนะคะมาพร้อมจมูกโด่งๆสภาพที่ยังสมบูรณ์แบบแล้วก็ค่อนข้างสวยนะ FC นะสวยเลยแหละนะคะสวยเลยนะคะ FC น้องจ๋าตามหาอยู่นะคะรีบกิ้งกลางกันเข้ามานะคะถ้าสนใจนะคะก็สอบถามกันเข้ามาได้หรือจะนัดเข้าดูรถนะคะเข้ามาดูรถก่อนได้เลยนะคะมาดูด้านข้างค่ะ FC นะคะมาดูด้านข้างตัวสีรถนะคะก็ถือว่าสีเดิมนะคะมุม45องศานะคะสภาพสวยสภาพเดิมๆเลยนะคะความจริงนะคะน้องจ๊ะจ๋ายังจะไม่อยากรีวิวนะคะแต่ว่ากลัวไม่ทันนะคะเพราะว่ารถยังไม่สปานะคะเพราะไม่สปามันจะยังไม่ใสมันยังไม่กริบเนาะแต่ว่าเราสปาทำความสะอาดแล้วเนี่ยคุณภาพของเขาก็จะสวยกว่านี้นะคะก็จะเป็นสภาพที่สวยเด็ดสดกว่านี้เพราะว่ารถมันยังไม่โฉงรถเพิ่งเข้าใหม่ต้องเข้าใจนิดนึงเนาะแต่น้องจ๊ะจ๋ารอไม่ได้ถ้ารอเนี่ย ไม่ทันแน่นอนนะคะอ่ะมาชมในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะโฉม TRD Sport นะคะจะเป็นตัวล้อแม็กอัลลอยสีทูโทนรมดำนะคะมาพร้อมโลโก้ TRD ค่ะได้ยางของ Bridgestone นะ FC นะยางปี 2021 นะคะดอกยางใช้งานได้เยอะๆอยู่เลยนะดอกยางนะคะยางหนาๆแน่นๆอยู่เลย นะคะใต้ซุ้มล้อนะคะ FC นี่รถยังไม่ได้สปาดีนะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะลูกค้านะ สภาพสวยๆเดิมๆนี่นะคะเด็ดๆเลย กิฟด้านข้างต่างๆไม่มีรอยแก้ไขรอยดัดแปลงก็วิ่งจากเจ้าของเดิมมาจากจังหวัดอุบล ส่วนกระจกนะคะเป็นพับอัตโนมัติไฟฟ้านะคะรอทำความสะอาดรอขัดสีก็แค่ขัดสีก็สามารถตั้งขายได้เลยขัดสีสปาภายนอกภายในถอดล้อล้างนะคะรถเพิ่งเข้ามาจริงๆค่ะ FC นะคะรถเพิ่งเข้ามาจริงๆรีบรีวิวเลยนะคะที่เปิดประตูเป็นแบบโครเมียมค่ะ FC นะคะแล้วก็บันไดทางขึ้นสภาพเดิมนะคะ น้องจ๊ะจ๋ารีวิวให้ดูก่อนก็นัดเข้ามาดูรถก่อนได้เลยนะคะถ้าสังเกตเลยรถคันไหนที่น้องจ๊ะจ๋าสปาเสร็จแล้วนะคะสวยทุกคันสดทุกคันแต่คันนี้ยังไม่สปาแต่มารีวิวสภาพเดิมๆสภาพสดๆ original ให้ชมกันก่อนนะคะเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเพราะว่า วีโก้เนี่ย FC น้องจ๋าค่อนข้างถามหามาเยอะแล้วค่อนข้างไม่ทันนะคะโทรมาเยอะแล้วก็ไม่ทันกันนะคะ อ่ะ มาดูในส่วนเลขถังนะคะแคสซี่นะคะเนี่ยคือแคสซี่เดิมทั้งเส้นเลยนะคะ FC ไม่ต้องกลัวว่ามีรอยตัดต่อไม่ต้องกลัวว่ามันเบี้ยวไม่ต้องกลัวว่ามีรอยเชื่อมใหม่หรือเปล่านะคะไม่มีรอยพ่นสีโปสีเลขตัวถังชัดเจนเหมือนเดิมนะคะเนี่ยล้ออะไรด้านหลังล้ออัลลอยด้านหลังก็ไม่มีสภาพรอยขูดรอยแตกหรือว่ารอยร้าวนะ FC ลดราคา 389,000 บาทได้ 4 ประตู 4 ออโต้ FC ก็สนใจนะคะ บางคนก็อยากจะซื้อสด บางคนก็อยากจัดไฟแนนซ์ แต่ก็สามารถทำได้ทุกเงื่อนไขหรือจะฟรีดาวน์นะคะ เอาไปใช้งานต่อได้เลยนะคะ ได้เกียร์ออโต้นะคะ ราคานี้เลยนะ ได้ตัว TRD ด้วยนะคะ FC นะคะ คุณพ่อคุณแม่คนที่อายุเยอะแล้วไม่อยากจะ ขับเกียร์ manual เนี่ยเกียร์ออโต้น้องจ๋าแจ้งก่อนนะว่ามีคันเดียว รีบโทรติดต่อเข้ามานิดนึงนะคะมาดูด้านหลังค่ะ FC ด้านหลังโฉมนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของใส่กรอบมาทั้งหน้าทั้งหลังนะคะสำหรับกรอบโคมไฟนะคะ ลูกค้าคนไหนไม่ชอบก็ให้น้องจ๊ะจ๋าถอดออกให้ได้เลยนะคะ ใครไม่ชอบก็ให้ถอดออกให้ได้เลย หรือว่าใครชอบก็เอาไปเดิมๆเลยนะคะ ตรงนี้มาพูดคุยกันได้นะคะ กันชนท้ายด้านหลังนะคะ ตัวนี้เป็นของ standard นะคะ ของแท้โรงงานนะคะ FC ถ้าคันนี้ยังไม่ไปนะ ถ้าคันนี้ยังไม่ไปน้องจ๊ะจ๋าจะเอามารีวิวให้ดูหลังจากที่สปาเสร็จนะคะ หลังจากที่สปาเสร็จนะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกนะคะ ลูกค้าหลายคนถามว่าอ้าว ทำไมไม่รอให้มันเสร็จก่อนล่ะมารีวิว ก็น้องจ๊ะจ๋าบอกแล้วว่าถ้ารอ นะคะ ก็ไม่ทันนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการ บางคนก็ชอบรีวิวแบบเรียลไทม์บางคนก็ชอบแบบว่าทำให้เสร็จก่อนค่อยเอามารีวิว แต่ว่าน้องจ๊ะจ๋าขอความจริงใจเลยแล้วกัน อยากให้เห็นสภาพมาใหม่ แล้วก็หลังทำเป็นยังไงนะ มาดูในส่วนของตัวนะคะน็อตรายละเอียดต่างๆค่ะ FC ไม่มีรอยแกะรอยถอดนะเนี่ยน็อตสะโพกซ้ายสะโพกขวา รอยเม็ดอาร์คมๆเหมือนเดิมนะคะน็อตรอยสะโพกซ้ายเนี่ยไม่มีรอยแกะ เพราะฉะนั้นคันนี้ไม่โดนท้ายมาแน่นอนนะคะ ไม่โดนท้ายมาแน่นอนค่ะ FC นะคะ เนี่ยนะคะน้องจ๊ะจ๋าจะพยายามมาอัปเดตให้เร็วที่สุดเลยนะคะรถเข้ามาใหม่นี่คือสภาพ liner รถไมล์170,000อันนั้นเป็นอะไรเอ่ยนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์นะคะ ที่เขาเปลี่ยนให้แล้วนะคะ แต่เขายังไม่ได้เก็บรายละเอียด 100% นะคะ ก็ให้ดูก่อนนะคะ แต่น้องจ๋าแนะนำเลยนะ น้องก็จ๋าคนที่อยู่ใกล้ๆแถวๆถนนเสรีไทยซอย 68 นะคะ น้องจ๊ะจ๋าอยากให้มาชมรถตัวจริง นะคะ อยากให้มาชมรถตัวจริง แล้วก็ มาดูของจริงก่อน แล้วตรงไหนที่น้องจ๊ะจ๋าทำให้เสร็จแล้วจะเป็นยังไงนะคะ อ่ะในส่วนของกันสาดนะคะ ก็มีให้นะคะ แต่ฝั่งขวาเขาถอดออกนะคะ เพราะว่ามันหลุด แล้วเขาก็จะใส่ให้เหมือนเดิมนะคะ ก็ใส่ให้เหมือนกันนะคะสำหรับกันสาดนะคะ เนี่ยรีวิวรถสภาพเข้ามาใหม่นะคะ ให้ลูกค้าเห็นอ่ะลูกค้าดูภายในเลย อ่ะจ๊ะจ๋าให้ดูภายในเลยค่ะ FC สภาพภายในนะคะ เดิมมาก อันนี้เป็นห้องผู้โดยสารนะคะ น้องจ๋าให้ดูนะคะ เอาเป็นว่าเห็นแค่ภาพท่านผู้ชมก็อาจจะเข้าใจ น้องจ๊ะจ๋าจะไม่พูดอะไรเยอะนะคะ ให้เห็นความสวยเลยว่ารถมันช้ำน้อยมากนะคะ แผงประตูสะอาดสะอาดเฮดรูมไม่มีรอยเจิมค่ะนะคะ อ่ะ น็อตแก้มซ้ายแก้มขวาไม่มีรอยแกะรอยถอด ความสวยความเดิมนะคะน็อตแผงประตูสะอาดสะอ้านหมดเลยนะคะ ตรงนี้ มาดูในส่วนของ ด้านหน้านะคะ คนขับและคนข้างคนขับนะคะ แผงประตูก็เห็นเหมือนเดิมค่ะ FC แผงประตูสภาพเห็นที่ชัดเจนเลยนะคะน็อตนะคะต่างๆ รอยเม็ดโอเม็ดอาร์ต นะคะ สังเกตเลยว่าจะไม่มีรอยขูดรอยถลอกสี ชำรุดหรือว่าอุปกรณ์มันแตกหักสูญหายเนี่ยไม่มีนะคะ อันนี้ขนาดรถเข้าใหม่นะ FC แล้วก็ตรงคอนโซลตรงกลางนะคะ ก็สภาพเดิม นะเนี่ยยังไม่เขียวเลยเก๊ะนะคะเนี่ยเข้าใหม่มากสดมากคันนี้นะคะ มีที่รองแก้วให้ใช้งานได้ปกติแอร์เย็นฉ่ำเหมือนเดิมนะคะ และตัวโฉม TRD นะคะ FC โฉมตัว TRD มันพิเศษกว่ารุ่นธรรมดายังไงนะ ก็จะมีในส่วนของจอนีซึ่งเป็นหน้าจอที่เป็นระบบสัมผัส และเป็นของ Toyota เลยนะคะ แล้วก็หน้ากากของคอนโซลกลางเนี่ยก็จะเป็นลายคล้ายๆ ลายหินสีดำนะคะ ก็จะเป็นลูกเล่นแล้วก็แถบสีส้มนะคะ เพราะว่าเป็นชุดแต่งของ TRD ให้ลูกค้าดูพร้อมๆกันว่า สภาพที่น้องก็จะให้เห็นเนี่ยมันไม่ได้ชำรุด มันไม่ได้ช้ำนะคะ สภาพใหม่นะคะ เดิมนะคะ เกียร์ออโต้นะคะเนี่ยเขาจะเป็นลายเดียวกันกับหน้ากากคอนโซลวิทยุเลยนะคะ คอนโซล หุ้มเกียร์นะคะ หัวเกียร์ก็ไม่ขาดชำรุดนะ ที่วางแก้วน้ำ2แก้วที่วางที่โทรศัพท์ของเบตเตอรี่ต่างๆนะคะ อันนี้ช่องนี้ก็เก็บใส่สัมภาระได้ ส่วนพวงมาลัยก็ยังไม่เป็น multifunction นะคะ แต่จะเป็นลายไม้สีดำนะคะ ตรงนี้พวงมาลัยคล้ายๆตัว Fortuner หน้าแชมป์ปี 13 นี่แหละนะคะ ระบบไฟนะคะ ระบบไฟต่างๆนะ ใช้งานได้ปกตินะคะ FC สวยนะ อยากให้เข้ามาดูรถนะคะ คนที่ชอบนะ คนที่ตามหาตัว Vigo Champ อยู่นะคะ นี่กระจกส่อง นะคะ มีให้นะคะ เดิมทั้งหมดเลยค่ะนะคะ ออกมาเดิมๆยังไงเป็นอย่างนั้นเลยรอแค่น้องจ๊ะจ๋าทำความสะอาดสปาให้เนาะเพราะว่าก่อนส่งมอบเราต้องมีการทำความสะอาด มีการ checklist มีการตรวจสอบรายละเอียดต่างๆ ให้ก่อนนะคะ ตรงนี้อ่ะแล้วก็ในส่วนของตัวนะคะ ลูกค้าสนใจคันนี้ อยากเข้ามาชมรถตัวจริงนะคะ โทรหาน้องจ๊ะจ๋าเดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาชมรถจะพา test ขับเนาะเดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องยนต์กันค่ะ ค่ะ มาชมเครื่องยนต์นะคะ คันนี้ไม่วิ่ง170,000นะคะ FC ก็เฉลี่ยวิ่งปีละหมื่นนิดๆนะคะ แต่ก็เครื่องยนต์เนี่ยยังเดิมอยู่ แล้วรับประกันเลยว่ารถคันนี้มาจากจังหวัดอุบลนะ สภาพเดิมๆ เครื่องยนต์เดิมค่ะ FC นะคะ รถไม่ชนหนักแน่นอนค่ะ ไม่ชนหนักไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำเพราะว่าถ้าอาการหนักเนี่ยเราจะไม่นำเข้ามา ถ้าชนหนักพลิกคว่ำนะคะ โครงสร้างไม่เดิม body ไม่เดิมนะคะ ในเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์นะคะ ตรงนี้ ปั๊ม ABS นะคะ น็อตฝากระโปรง น็อตแก้มซ้ายแก้มขวา นะคะ ถามว่าเคยเก็บงานสีมาบ้างไหมก็มีมาบ้างเนาะ FC เนาะรอรถมือสองน้องก็จะขอคนที่แบบว่าชอบและตามหา แล้วก็อยากได้นะคะฟรีดาวน์นะคะ ในเมื่อโอกาสเข้ามาแล้วรีบตัดสินใจค่ะลูกค้ารถสภาพสวยค่ะ รอน้องจากสปาก่อนนะคะ ถ้ายังไม่ไปเดี๋ยวมาสปา เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกรอบค่ะ เนี่ยแผ่นเพจอยู่เหมือนเดิมนะคะ รอย สีแต้มไม้จากโรงงานอยู่ครบสายฟงสายไฟ รายละเอียดต่างๆ เครื่องยนต์ใหม่นะคะ ไม่170,000นะ แต่เครื่องยนต์เนี่ย ก็ถือว่าสดนะ เครื่องยนต์เนี่ยสดอยู่นะคะ FC ค่ะ ก็ เข้ามาดูกันได้นะคะ บริษัทเปิดทำการทุกวันใครสนใจ หรืออยากมาดูรถกับน้องจ๊ะจ๋านะคะ มาดูโครงคานหน้าเดิมนะคะคานยึดหม้อน้ำเดิมค่ะ สีรอยแต้มมาจากโรงงานอยู่นะคะ FC ไม่ต้องกลัวนะคะ เดิมแน่นอนนะคะ ก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ น้องจ๊ะจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe แล้วก็รีบโทรเข้ามานิดนึงนะคะ เซลล์ค่อนข้างเยอะ ไม่ค่อนข้างเยอะเซลล์เยอะเลยนะคะรถสวยนะคะ ออกง่ายออกได้ทุกอาชีพ อยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้นะคะ กดไลค์กดแชร์ กดเบอร์โทรโทรหาน้องจ๊ะจ๋าแล้วมาดูรถสวยๆจัดไฟแนนซ์เอารถไปขับกันนะคะสำหรับวันนี้น้องจ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ สวัสดีค่ะ